โย่สวัสดีค่ะทุกคน
Hey
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Lucky Tree
เจอกับพวกเราเหมือนเดิมนะคะ แล้วแบบว่าเห็นชื่อคลิปรู้ ทุกคนก็จะรีบมาพิมพ์แล้วว่า move on เป็นวงกลม
ครับ
คือมันไม่ใช่แค่เราที่ move on เป็นวงกลม เพื่อนๆเราหลายคนก็ request ขอเรามา
จริงเหรอ
จริง
อืม
เราอะทำ dalgona candy หรือว่าน้ำตาลแผ่นเกาหลีแบบใสไปแล้ว
อืม
ทำด้วยลูกอมไปแล้ว
อืม
ไหนๆก็ทำมาขนาดนี้แล้ว เราจะเล่นให้หลายแบบที่สุดเลย อยากดูอะไรพิมพ์มา
จะไปจบที่ตรงไหนก็ไม่รู้นะครับ
<laughs> วันนี้เราขอยกของน้องคนนี้มา น้องเขาบอกว่าลองทำ dalgona candy ด้วยเยลลี่หมีหน่อยค่ะ
ช่องเรานี่ก็ทำอะไรกับเยลลี่หมีมาเยอะพอสมควรแล้วนะ
มาดูกันว่าเราจะทำ dalgona candy จากเยลลี่หมีได้ไหม คือสับสนอี candy อีเยลลี่อีเย็นแคนเยลเทเบ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ ฉันกบเอาไว้ตั้งนาน
เยลลี่หมี
กระตู
อันนี้ไม่ใช่เยลลี่หมีนะ
อ่ะคือน้องเขาบอกว่าลองทำด้วยเยลลี่หมีใช่ไหมแต่ลัคกี้ทรีทั้งทีเนี่ยเรารู้สึกว่ามันมีเยลลี่มากกว่านั้นนะมันมีหลายแบบอะเราก็เลยเลือกมา3แบบมีเยลลี่หมีนี่แล้วก็เยลลี่โค้กนี่แล้วก็เยลลี่เบอร์เกอร์
อืม นี่ เบอร์เกอร์
ยูปี้ ไม่รู้หรอกว่าอันไหนมันจะรอดบ้างมาลองไปด้วยกัน
อาจ จะพังหมดเลยก็ได้
ไม่แน่มันอาจจะทำไม่ได้เลยมาในเมื่อทุกคนอยากรู้เราก็จัดไปเหมือนครั้งที่แล้วอยากขอลองแบบว่ายังไม่ใส่เบกกิ้งโซดาก่อนลองสักกระหย่อมหนึ่งก่อนนะเดี๋ยวละลายเขาแล้วก็จะมาเทใส่โมกลมๆของเราเหมือนเดิมดูซิว่าจะกดเป็นลายได้ไหมนี่คือเราหมีที่จะโดนบูชายันกับการทดลองของเราในวันนี้ไม่รู้ว่าสุดท้ายละลายมาจะรวมเป็นสีน้ำล้างพู่กันหรือเปล่า <laughs> ลองดูก่อนแล้วกัน
ครับ
มาไฟอ่อนนะคะแล้วก็รอให้น้องเขาละลาย เริ่มละลายออกมาเป็นโจ๊กแล้วคือฉันจะพยายามไม่คนมาละกันเผื่อมันจะแบบเป็นไล่สีล็อกดูดิหมีมันผอมอ่ะเอ้ยอดข้าวอดนะ
กูไม่ได้หอมกูละลาย
<laughs> เยอะน่าจะพอแล้วล่ะเรามาลองเทใส่อันนี้กันนะเราทาน้ำมันไว้แล้วนะเพราะเราไม่มั่นใจว่าเยลลี่หมีอ่ะจะติดไหม โอ้โหรวมกันเป็นสีน้ำปลาร้าคู่กันน่ะ ชื่อ โอ้โห แล้วเมื่อไหร่เขาจะขาดออกจากกันแล้วก็เราจะเหมือนเดิมนะใช้สูตรเดิมคือรอให้เขาเย็นกว่านี้ก่อนแล้วค่อยปั๊มไม่งั้นอาจจะพีนาศได้
โอ้ย
เรารอน้องเขาระดับหนึ่งแล้วเรามาลองปั๊มกันดีกว่า
น้องก็เป็นสีทองอะเช้งสวยมากเลย
อ่ะทุกคนอิฟเป็นเพื่อนกันนะคะขอให้รอดอย่าเจ๊งมาลองแบบเบาๆก่อนนะ1 2
โอ้
ไม่ตรงอีกแล้วอีเช้งนี่ตาเอียงมากไม่เคยตรงกลางเลยเดี๋ยวเราลองวะ mark ใหม่ให้มันตรงหน่อยนะคะตรงกลางขึ้นหรือยังคะ
เอาใหม่เอาใหม่ พอได้อยู่
เอาขึ้นก่อนโอเค
อ่าเฮ้ยมีไอเดียแล้วเช้งเราปล่อยเขาไว้ให้เขาแห้งอย่างนี้เลยไหมเหมือนเป็นตัวกดน้ำหนักอ่ะ
ค่อยๆไปทีละนิดละกัน ลองดูแล้วกันลองวางไว้ให้เขาถ่วงน้ำหนักลงไปแป๊บนึงแล้วก็เอาออกมาแล้วกันทำไมเอาออกมาแล้วมันเหี่ยวอย่างนั้นน่ะริ้วรอยหนักมากแปลว่าข้างในอาจจะยังแบบเหลวๆอยู่อ่ะงั้นเดี๋ยวเราก็ต้องคอยปั๊มๆหนีไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะเซ็ตตัวแข็งตัวนะคะเราเปลี่ยนแผนนะคะเพราะว่าน้องเยลลี่เขาอ่อนนุ่มนิ่มมากเราจะเอาน้องเขาไปแช่ตู้เย็นทั้งอย่างเงี้ยลองดู
เออ เดี๋ยวเราจะมาลองทำแบบที่ใส่เบกกิ้งโซดาแบบขนมดาโกน่า original บ้างนะครับ
คราวนี้เราเปลี่ยนแผนนิดนึงเราจะลองใช้แบบที่ไม่ต้องมีโมกลมๆดูเพราะโมกลมๆมีอันเดียวและอยู่ในตู้เย็น
อ่า
ลองดูละกันอาจจะกลมเองได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งโมก็ได้หรอ
โอเคเราละลายเยลลี่หมีเหมือนเดิมนะทุกคนนะ
แต่ครั้งนี้เราลองพยายามแบ่งก๊กเลยเนี่ยก๊กแดงก๊กเหลืองส้มก๊กเขียว
โอเค
การแยกก๊กสีของเราไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยเว้ยหรอกสุดท้ายมันก็รวมกันเหมือนเดิมนะคะมาลองดูนะว่าถ้าเหยาะเบกกิ้งโซดาลงไปมันจะเป็นยังไงคือฉันก็ไม่เคยอ่ะทุกคนครั้งแรกลองทีละหย่อมสีแล้วกันลองตรงหย่อมสีแดงก่อนนะจะเป็นยังไงอ่ะ เยอะ
เฮ้ยฟูฟอง
เฮ้ยมันก็ดูใช้ได้อยู่นะเฮ้ยสวย
โหฟูมากอ่ะ
เหมือนมัชเมลโล่เลยอ่ะเหรอ
เออว่าเหมือนมัชเมลโล่
เฮ้ยถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราต้องหยดสีอื่นเพิ่มเดี๋ยวแข็งตามกันไม่ทันนะคะนี่นะนี่นะนี่คือสีส้ม
ว้าว
เฮ้ยมันก็ดูดีอยู่นะสีเขียวเดี๋ยวขอคนก่อน ลองเทดูแล้วกันนะมันจะปนกันไหมอะสีอะ ปนกันแน่นอนเลยอะลงไปยังไม่ทันไรเลยปนกันแล้วเนี่ยเราอยากให้มันแยกสีอะแต่มันไม่ได้อะทุกคนมันกลายเป็นมัชเมลโล่อะชมพูหนึ่งหย่อม ชาติไหนเราจะเสร็จวะล็อก
เราคนๆได้ไหมม้วนๆวนๆให้เขากลมหน่อยได้ไหม
ช่วยไกลเกลี่ยเล็กน้อยน้องเหมือนมัชเมลโล่เลยคือจะให้ทุกคนดูก่อนว่าก่อนหน้านี้เห็นซากตรงนี้แล้วใช่ไหมคะคือเราอะไปพับแบบนี้แล้วก็จะลองกดมันดูเว้ยปรากฏติดออกมาเราก็เลยลองวิธีใหม่คราวนี้เราจะลองใช้แป้งข้าวโพดเพราะว่าเยลลี่หมีเนี่ยถ้าเจอแป้งข้าวโพดแล้วมันจะไม่ติดเว้ยก็เลยเอามาลองดัดแปลงดูนะคะมาลองทาแป้งข้าวโพดที่ตรงตูดอันนี้ลองดูลองกดดูนะ เฮ้ยได้อยู่
เฮ้ยแบนขึ้นมาแล้วเฮ้ยกลมแล้วทุกคนดีใจ
เฮ้ย อุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเมื่อกี้เกือบติดแล้วดีนะ
เฮ้ยได้อยู่กลมประมาณนี้กำลังได้ก็ดาวโกน่าไง
ได้ เดาคุณหน้าเดาหน้ากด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 เลยดีไหมแล้วต้องใช้แป้งข้าวโพดเหมือนเดิมสงสัยเราจะรู้แล้วว่าเราต้องเปลี่ยนจากเบกกิ้งโซดาเป็นแป้งข้าวโพดนะคะเอาละนะทุกคน
อืม
1 2ตรงกลางยัง
พอได้อยู่พอได้อยู่พอได้อยู่ค่อยๆก่อนนะเช้ง
เฮ้
อ่าโอเค
ยวิน้องคนยวบยาบมากเลยอ่ะ
เฮ้ย
จะปุ๊บพอแล้ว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 มันจะแบบเฮ้ติดฮัลเลไม่ได้อยู่เข้าไปหนวดกุ้ง
เอ้ย เออ โอเคโอเค แล้วก็
ได้อยู่มีแผนนิดนึง
เฮ้ยได้เจ๋งเจ๋งอันนี้ก็รอแห้ง
เอาไปเข้าตู้เย็นแล้วกันเหมือนเดิมไปอยู่กับเพื่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาลองทำด้วยเยลลี่รสอื่นกันระหว่างที่เราเอาอีกอันไปแช่ตู้เย็นแล้วก็เอาอีกอันมาแกะสลัก
โอเค
เขาเป็นรอยแล้วนะเว้ย
เฮ้ยไหนๆโชว์แนวตั้งหน่อยสิ
นี่
เฮ้ยเห็นไหมได้อยู่
แต่มันมีปัญหาตรงที่เอาไม่ออกเอาไม่ออก
<laughs> ปัญหาใหญ่ที่สุดในการทำขนมอันนี้เลยนะครับ
เอาออกมาจากแม่พิมพ์ไม่ได้
เออ
ขอเราค่อยๆทำการแกะสลักดูแป๊บหนึ่งนะคะพร้อมหรือยัง
ไหน
ดูนะให้อ่ะ แป๊บ
โชว์กำลังจะหล่อเท่อยู่แล้วกำลังจะหล่อเท่
หนึ่ง มันเหลือมุมสุดท้ายออกไป ซีโร่ อย่าวางอันนี้เลยขอเก็บงานแป๊บ จาน
เราขอเก็บภาพไว้ก่อนนะครับเผื่อว่าเราแกะออกมาจากกระดาษแล้วมันเจ๊งนะครับ
ขอถ่ายรูปเป็นที่ระทึกกับเขาก่อนนะคะ
เออเย่
แกมันกลายเป็นอะไรวะเนี่ยหรอ คือเราต้องใช้แป้งข้าวโพดจำนวนมากเพื่อจะแงะแซะน้องเขาออกมา ซึ่งพอแงะออกมาดาวหาย
ดาวหายไม่พอนะครับเป็นขนมสีขาวไปแล้ว
แล้วน้องอ่อนแอไปแล้วดูดิ ไม่มีแรงจะยืนเป็นดาวโกน่าแล้วเพื่อน คืออันเนี้ยมันเป็นแบบ jelly อย่างเดียวมันน่าจะไม่รอด แต่เดี๋ยวมารอดูความหวังอันที่เป็น jelly และเบกกิ้งโซดา
โอเค
อันนี้คืออันที่เราใส่เบกกิ้งโซดาเข้าไปดูดีป่ะ
ให้ดูดีดูดีดูเหมือนแบบขนมที่แบบเป็นขนมจริงๆนะครับ
ดูใกล้เคียงกับ dalgona candy มาก มาลองดูว่าเอาออกได้ไหมเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่แต่เหนียวชิบเป้งเลย เอ๊ ดูมัน นี่ทุกคน
ดัลโกน่าที่ละลายแล้ว
เอามันออกจากมือกูที
เอาออกเองนะครับผมถือกล้องอยู่นี่ใช้แป้งข้าวโพดช่วยใช้แป้งข้าวโพดช่วยแป้งข้าวโพดช่วย
เราทำงานกับ jelly มาเยอะ เราเริ่มจากรู้แล้วว่า jelly เนี่ยต้องแป้งข้าวโพดนะคะทุกคน
มันไม่ค่อยถูกกับแป้งข้าวโพดนะครับนะครับเดี๋ยวขอเอาออกจากมือกันนะครับ
ในที่สุดเราก็ได้ น้ำนมน้ำตาลแผ่นที่เหมือนมัชเมลโล่จากเยลลี่หมีอีกอันนึงรอแช่ตู้เย็นอยู่ซ้อมมันอยู่หลังจากที่เราได้ลองทำเราก็รู้สึกแล้วว่ามันโคตรยากนะคะจากเดิมที่เราจะทำ3อันเราขออนุญาต cancel อันนี้ไปนะคะเรากระโดดข้ามมาทำแค่ยุปปี้แล้วกันทุกคนเพราะว่ามันเป็นเยลลี่แบบอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นึกออกไหม
ต้องลองดู
นี่ ลองดูว่าจะออกมาเป็นยังไงนะคะหลังจากประสบการณ์ที่เราลองมาเละเทะมากๆนี้มันทำให้เรารู้ว่ามันยากกว่าน้ำตาลมากๆเยลลี่เนี่ยถ้าอยากทำง่ายๆก็ไปทำลูกอมง่ายสุดนะคะ
ใช่
เอาเป็นว่าอันเนี้ยเราทำเพื่อคนดูทดลองไปเพื่อคนดูนะคะ ไม่น้องเบอร์เกอร์เราควรจะชำแหละน้องเขาไหมให้เขาละลายทั่วถึงมา ลองละลายไฟอ่อนเหมือนเดิมนะเราลองใช้ประมาณแค่นี้พอเพราะก่อนหน้านี้มันเหลือหมดเลยเว้ยทุกคนละลายได้ที่แล้วเราจะมาฟาดเบกกิ้งโซดาอันเนี้ยเสี่ยงต่อการเจ๊งมากเลยอะอะไรนะเหรอผู้ชาย
ลงไปแล้วทุกคนเยลลี่เบอร์เกอร์นะครับ
jelly เบอร์เกอร์เยอะ
อ่อนแล้วเริ่มฟูแล้วสีอ่อนลงแล้ว
จากที่ฟูอยู่แล้วก็ฟูเข้าไปอีกโอ้เฮ้ยมันเป็นมัชเมลโล่ทุกอันเลยอะ
สีอ่อนลงเยอะมาก
แล้วเราก็จะเอาน้องคนนี้ลงไปค่ะดูดิตอนนี้มันแบบพองมากเลยเหรอเฮ้ยเป็นสีเนื้อเลยอะ
ใช่สีอ่อนลงมากๆนะทุกคน
ฮึบลงไปอยากให้ทุกคนได้กลิ่นจังเลยอะ
กินแบบว่า mixed berry you know mixed fruit อะไรอย่างเงี้ยผลไม้รวม
ผลไม้รวมแล้วก็โอ้โหกลมมากๆอีกแล้ว
เดี๋ยวปล่อยให้เขาทิ้งตัวนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราจะกดเขาเหมือนเดิมนะครับ
มาเราชโลมแป้งข้าวโพดไปเพิ่มอีกนะคะแทบจะหมดห่อเราจะลองกดให้น้องเขาแบนลงดูนะช่วยกันภาวนาว่าอย่าติด เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ยได้
ถือว่าโอเคพอใจ
ลวดลายลวดลายลวดลาย
ไอ้ลวดลายนี่แหละกลัว
<laughs> ลวดลายอะไรดี
ลายอะไรดีเอาน้องขนมผิง
ขนมผิงขอเช้งล็อกไอ้นี่ให้นะล็อก
ชโลมให้ชโลมให้ก่อน
เดี๋ยวล็อกเล็งให้นะไม่งั้นมันจะไม่งั้นมันไม่อยู่ตรงกลางนะเช้ง
อ่ะให้ล็อกปั๊มให้อ่ะ
นี่ทุกคนขนาดนี่มองผ่านกล้องนะเนี่ยขนาดมองผ่านกล้องยังตรงเลยดู นี
เน่
่
ดูดี
อย่า
เดี๋ยวเราจะย้ายน้องเขาไปแช่ตู้เย็นให้เซ็ตตัวเร็วๆนะคะ หลังจากที่พวกเขาแข็งแล้วแก นี่อันนี้ไม่ต้องตกใจทำไมจะหยิบออกมาให้ดู อันนั้นคือเจ๊งกระบงไปแล้วนะคะ
แล้วทำไมเราไม่ทำใส่นี้แต่แรกอ่ะ
ลืมคิด สุดท้ายเนี่ยมาทำบนอันนี้ชีวิตง่ายเลย ดูสิ
เฮ้ยถือได้ด้วย
นี่แล้วก็อันนี้เป็นอีกอันที่ทำจากยูปี้ นี่
ว้าว
นี่เยลลี่หมีอันนี้ยูปี้สำหรับใครที่จะทำนะ พูดเลยด้วยความสัตย์จริงว่าเยลลี่หมีเปล่าๆ สีมันสวยจริง แต่มันเหนียวมากแล้วก็อ่อนยุบยับมากดูดิมันละลายง่ายมากนะคะ ถ้าเกิดอยากจะเอามาเล่นเอามาจับเอามาแกะไม่แนะนำแต่อันที่มีเบกกิ้งโซดาเรารู้สึกว่าเขาแข็งแรงขึ้นกว่าหน่อย แต่ว่าต้องใช้แป้งข้าวโพดทาจะได้จับได้
แต่ก็ยังหยิบยากนิดนึงนะเพราะว่ามันบองแบง
เพราะมันไม่ใช่น้ำตาลไงไอ้นี่มันมีพวกแบบเจลาตินด้วยเนื้อออกไหมส่วนยุปปี้ก็ถือว่าใช้ได้แต่ก็อ่อนตัวเหมือนกันนะคะไหนๆ luckytree ทั้งทีเราทำมากี่อันแล้วก็แกะอ่ะล็อก
เดี๋ยวเช้งจะเป็นคนแกะใช่ไหมครับวันนี้
ไม่มันเป็นหน้าที่ของแกฉันน่ะเป็นหน้าที่ทำแกหน้าที่แกะ
อีกแล้วเหรอ
แกจะต้องเลือกเอาเนี่ยจะดาวจะหัวใจหรือว่าจะน้องมนุษย์ตัวน้อยเตี้ยป้อม
เราเคยแกะรูปหัวใจได้ไปแล้วคราวนี้เราแกะนี่ดีกว่าน้องคนดีกว่า
รอไหมครับถนัดไหมหรือว่าจะแยกเขาออกมาดีไหมครับ
ดีกว่า
แยกเขาออกมาดีกว่านะ มันเป็นยังไงความรู้สึก
ไอ้ที่เป็นน้ำตาลอะแม่งก็ยากเพราะมันจะแตกใช่ไหมอันเนี้ยแม่งยากเพราะแม่งเหนียวเว้ย
ได้
มันไม่ขาดแต่มันยืดมากเลยดูดิ
เหมือนแบบฝรั่งนะ
มันจะขาดยังไงก่อน
นะเราต้องลองให้ทุกคนดูแล้ว
ขอเปลี่ยนเครื่องมือแป๊บหนึ่งทุกคนเข็มไม่รอดแน่นอน
จริงเหรอแล้วใช้อะไรอ่ะ
จริง ไม่มีทางเดี๋ยวมาแป๊บเดียว
โอ้โห เอาอย่างนี้เลยเหรอครับ
อือหือ
ไหนๆแล้วก็ทำดาโกน่าที่มันนอกเหนือจากสูตรปกติแล้วเราก็เลยลองแกะด้วยวิธีที่มันพิสดารขึ้นแล้วกันนะคะ
โอ้โหมันเหนียวมากทุกคน
เราเห็นความหลุดออกมาแล้วนิดนึงนี่
จึงหนึ่งอะขาดแล้วจึงหนึ่งอะแล้วก็ไปต่อนะครับไปต่อไปต่อ
พยา ตอนนี้น้องเขาน่าจะเริ่มละลายแล้วใช่ไหม
ใช่พอเรากดไปมันก็จะติดมือนิดหน่อยนะครับทำให้ยิ่งแกะยากกว่าเดิม
อัปเดตเราเอาแป้งข้าวโพดมาช่วยนะคะไม่งั้นมันติดนิ้วเว้ยดูนิ้วล็อกดิ
เฮ้ยแต่ว่ามันก็มีความคืบหน้าอยู่บ้างดูเด็เห็นป่ะ
เขาเริ่มจะหลุดออกมาแล้ว
พยายามก็พยายามไปทั้งหมดนี่ก็เพื่อคุณผู้ดูนะครับที่จะได้เห็นว่าเราแกะออกมาได้จากเบ้า
ใช่ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะเราจะเอาน้องเขาออกมาเรามีความหวังแล้ว
หรือเปล่าวะ
ตึงหนืดมาก น้องตึงหนืดสุดๆเยอะ ทำไมมันเป็นอย่างนั้น <laughs> มันน่าจะโดนความร้อนจากมือเยอะนะคะ
ใช่ทุกคนแล้วมันก็เลยกลายเป็น หนังที่กำลังเข้าฉายอยู่ตอนนี้นะครับ
อะไร
วีนอมแล้วก็คาเนตนะครับแต่ว่าเราจะออกมาเป็นรูปคนให้ได้
นั่นคนเหรอ
นี่คน
โอ้ยคน
คนชิมเลยไหม
ใช่เราต้องชิมผลงานที่เราทำด้วยแต่อันนั้นน่าจะเค็มแล้ว
ขี้มือ ไม่ใช่เค็มอะไรนะเค็มขี้มืออันนี้จะเป็นเยลลี่เบอร์เกอร์นะครับ
ยูปี้ใช่
เป็นเบอร์เกอร์
อ่ะ ลองชิมดูซิ
อืม
เค็ม
เฮ้ยไม่เค็ม
มันเป็นยังไงต่างจากยุปปี้ปกติปะ
มันมี texture คล้ายมัชเมลโล่มาก
จริงเหรอ
มากมากเลยอ่ะคล้ายมากเลย
เอ้ยหน้าตามันก็เหมือนนะตอนที่เราเทอ่ะ
มันคือมัชเมลโล่เลยแหละทุกคน
อ่ะงั้นต้องชิมอันนี้ด้วยอันนี้ยังสมบูรณ์ดีอยู่ลองชิมสิ
กัดเลยป่ะ
อ่ะลองชิมดู
หนึ่งสองสาม
โย่ มันยืด Oh my god เมื่อไหร่เราจะขาด
อร่อย
มันเป็นยังไงอะอยากชิมอะ
มันเป็นมัชเมลโล่รสเยลลี่หมี
ไม่เลี่ยนว่างั้น
ไม่เลี่ยนไม่เลี่ยนแล้วที่สำคัญมันเป็นไงรู้ป่ะเบกกิ้งโซดามันทำให้ไอเนี่ยมีความซ่านิดๆเว้ยเฮ้ยอร่อย
เฮ้ยมันอร่อยอ่ะ
อร่อยอร่อย
เออก็ไปลองทำดูถ้าเกิดแบบสมมุติว่าปั๊มไม่ได้ก็ไม่ต้องปั๊มก็ได้นะทำเป็นแผ่นๆไปอ่ะ
ไม่ต้องหรอก น่าอะไรทุกคนก็ไปลองทำกันดูได้
ใช่สนุกดีเหมือนกันถึงแม้จะโอเคยากนิดนึงแหละยากนิดนึงเพราะว่ามันเหนียว มันหนึบหนักไปหมดนะคะก็ถือว่าเราทำตามที่ตามสั่งแล้วนะคะ
นิดนึง ครับ
อยากดูอะไรอีกอ่ะมา
ช่วงนี้จะเป็นดาวโกน่าตามสั่งนะครับ
เออเราก็น่าตามสั่งแล้วมาอยากดูอะไรมาพิมพ์มา
ก็ คอมเมนต์มานะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย
เจอกันใหม่คลิปหน้า
บ๊ายบายเวล
บ๊ายบายอี ไม่ชิมอันนี้อ่ะ
อันนี้อ่ะ
มันก็เยลลี่หมีธรรมดาป่ะวะ
ก็นั่นน่ะสิโอ้โห
มันน่าจะแบบละลายติดแล้วอ่ะ
โอ้โหติด <laughs> ทุกคนนี่ขนาดโมซิลิโคนด้วย แก
คือเขาเหนียวมากโอ้โห อือหือโมซิลิคนบอกว่าเสียชื่อกูหมดเลยเนี่ย